การที่เราเข้านอนตรงเวลา ตื่นนอนตรงเวลาทุกวัน ก็เป็นการเคารพในร่างกายของตัวเรา เป็นการบอกรักร่างกายของตัวเรา ถ้าเรารักตัวเอง เราจะฝึกฝนและพัฒนาในด้านนี้ เมื่อก่อนนี้ฉันก็ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการเข้านอนให้ตรงเวลาและตื่นนอนให้เป็นเวลาสักเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้ฉันเพิ่งตระหนักรู้ในเรื่องนี้ฉันจะต้องเคารพร่างกายและบอกรักร่างกายด้วยการฝึกเข้านอนให้ตรงเวลาและฝึกตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกๆวัน ถ้าวันไหนที่เข้านอนดึกเกินไปทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่จนกระทั่งเพลินและลืมเวลานอนไป วันต่อไปฉันจะต้องหาเวลาชดเชยด้วยการนอนให้เร็วขึ้น นี่เป็นการแสดงความรักแสดงความเคารพต่อร่างกายของเราที่ทำงานให้เราอย่างต่อเนื่องมาตลอดช่วงอายุของเราที่เรามีอายุมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วเขาก็ทำงานอย่างหนักและหักโหม เราทำร้ายเขาด้วยการนอนดึก ด้วยการตื่นไม่เป็นเวลา ด้วยการเอาอะไรต่อมีอะไรที่รกสมองใส่เข้าไปให้กับเขาในช่วงเวลาก่อนเข้านอนและรับเรื่องราวต่างๆที่เป็นเชิงลบเรื่องราวต่างๆที่ไม่จรรโลงจิตใจเข้ามาเมื่อเราตื่นนอนขึ้นมา เราทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจและจิตวิญญาณของเราด้วยสิ่งเหล่านี้ โดยที่เราหารู้ไม่ว่าร่างกายของเรานั้นพร้อมที่จะตอบสนองดูแลเราทำงานอย่างเต็มที่อย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเพื่อให้เรานั้นดำรงอยู่มีชีวิตอยู่ด้วยความสมบูรณ์แข็งแรงเต็มศักยภาพที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่เราก็หลงลืมไปและเราก็ไปทำร้ายเขา ดังนั้นเราควรที่จะปรับปรุงใหม่ เราควรที่จะฝึกฝนตัวเองใหม่ในเรื่องของการนอน นอนพักผ่อนให้เป็นเวลาตรงเวลาสม่ำเสมอในทุกๆวัน พักผ่อนให้เพียงพอแล้วร่างกายของเราจะตอบสนองตัวเราอย่างเต็มที่ ทำให้เรามีพลัง ทำให้เราตื่นขึ้นมามีความสดชื่นกระตือรือร้น ร่าเริงแจ่มใสมีพลังที่จะทำสิ่งดีๆที่สร้างสรรค์ให้กับตัวเราเองและผู้อื่น ช่วยให้วันนั้นของเราเป็นวันที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดในชีวิตของเราทุกๆวัน